สวัสดีครับวันนี้ผมพาไปวัดพระงามนะครับผมประตูแห่งกาลเวลานะครับผมก็วันนี้เรา นะฮะมาอีกแนวหนึ่งนะเดี๋ยวจะนั่งเรือเข้าไปนะครับผม นะเดินไปที่ที่น้องๆเขามีบริการพายเรือก่อนนะฮะผม อ่าตอนนี้เรามาวัดพระงามนะฮะนี่เลยน้ำท่วมเราก็จะนั่งเรือกันไปนะฮะ นี่นะครับ นู่นนะฮะ
พี่ขึ้นเลย
ได้ครับเอาขึ้นก่อน ไม่ไกลใช่ไหมครับครับ
ไม่
ครับ
กลับบ้านเลย
โอเคครับแล้วน้อง แล้วน้องจะเข็นได้เหรอ
ได้
โอเคครับ
ได้แบบ
ปึ๊บเข็นได้ไหม ผมต้องขยับตรงนั้นนะอ่าได้ เข็นได้ไหมโอเคครับ
ไปลงไป
อย่าเพิ่งใจเย็น ปิงเยอะ
เหรอ
ใจเย็น
มีปิงด้วยเหรอ
มี
แล้วหนูพายได้ปะเนี่ยพายไหวปะ
ได้จ้า
มาเช้าๆนะครับก็ คิดไปแล้วน่าจะร้อนนะครับถ้ามา สายๆนะครับเช้าๆนี่แหละ นี่ถ้าแม่มาอีกคนก็นั่งไม่ได้นะโอ๋เนอะ
ไม่ได้ มิดหัวเลยแถวนี้
ตรงนี้จริงอ่ะนี่มิดหัวเหรอ
ใช่
อ๋ออุ้ยมิดหัวแล้วครับ ว่ายน้ำเป็นป่ะนะคนนั่งเนี่ยฮะ <laughs> ไม่พวกพี่ว่ายว่ายว่ายเป็นไหมเนี่ย <laughs> ปกติตรงนี้ก็รถเข้ามาได้นะฮะเมื่อก่อนเป็นตลาดน้ำคลองสาบัวใช่ไหมครับน้อง เนาะเดี๋ยวนี้มันไม่มีละ อันนี้ก็เหมือนกับ มาดูพื้นที่น้ำท่วมด้วยนะฮะ
ผ่านประตูกาลเวลาได้เลย
เหรอโอเคตอนนี้ก็ให้น้องตัวเล็กนะครับพายให้นะฮะ ก็คนที่มาเที่ยวก็ มาจอดรถที่วัดใช่ไหมครับน้อง
ค่ะวัดสิงโต
จอดรถที่วัดเนาะจอดจอดรถที่วัดแล้วก็เดินมานะแล้วก็มาถามน้องๆได้เลยน้องๆก็ให้บริการรอพายเรือให้นะครับ ก็มาเที่ยวช่วงนี้ก็ดีครับ เปลี่ยนบรรยากาศ
ที่บ้านน้ำไม่ท่วม
มันเพิ่งท่วมป่ะหรือมันท่วมนานแล้วเนี่ย
มันท่วมนานแล้ว
ท่วมเป็นเดือนแล้วใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ ที่อื่นไม่เห็นท่วมเลยแสดงว่ามันเขาปิดประตูแหงเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้มันไหลเข้าทุ่ง เข้าทุ่งเข้าวัด
อืม นี่ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ยังจ้ะ
อ๋อยังเหรอ นู่นนะใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อันนี้เขาบอกว่าห้ามเข้านะครับเราก็ คงไม่เข้าครับ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะครับ บ้าน อ๋อนี่เป็นช่างสลักหินที่เรา เดินผ่านตอนนั้น
ถ้าไปมันข้างหลังมันมีหลายวัด
อืมที่ไปแค่วัดนี่แหละนี่ถึงแล้วนี่ประตู <laughs> ดีครับ นี่มีร้านมีร้านอาหารด้วยเราแวะกินได้ไหม
<laughs> เขาปิด
<laughs> ปกติรถจอดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ต้องจอดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพายเรือเข้าประตูไปเลยนะครับ
จ้ะ
นะ อันนี้คือ เราถามไต่แล้วนะฮะไต่บอกพายเรือเข้าประตูได้นะฮะ นี่ก็เป็นสภาพน้ำท่วมนะครับท่วมมานานแล้วด้วยนะครับน่าจะอยู่ หลังหลังประตูน้ำใช่ไหมฮะ
พวกหนูย้ายขึ้นมาอยู่ภูเขาทองกันหมดแล้ว
อ๋อที่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เป็นเต็นท์ตรงข้ามรปภ
อ๋อครับ นี่ถึงแล้วนะครับอ่า จุดหมายของเรานะฮะผม น้ำขึ้นมาเยอะมากเลย
เยอะมากเยอะกว่าปีที่แล้ว
ไม่เป็นไรครับ ลมมาพอดี นี่ถึงแล้วนะครับผม โอเค เราทาย เข้าไปแล้ว ปกติมันเข้าไม่ได้ใช่ป่ะ
ปกติมันเข้าไม่ได้
อ๋อ
แต่มันท่วมเยอะมันก็เลยพาเข้าได้
อ๋อ โอ้มีเสียงพระด้วย เป็ดน้อย
อืม
โอ้ร่มดีมาก
เขาชอบมาถ่ายกันตอนนี้
อืมตอนเย็นเหรอ
ใช่
อันนี้พี่มาตอนเช้าๆเลย
เพราะว่าพระอาทิตย์มันตกดินพอดีตรง
ท่องเที่ยวใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ
อืม
โอเคครับไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเราก็พายทะลุประตูไปทีนะ
จ้ะ
ครับ ที่ตรงนี้ก็อยู่ได้นะถ้าเผื่อคนคนมาอยู่นะ น้ำไม่ท่วม
อยู่ได้
อืมได้หัวสิง ไม่ไป
ใช่
หัวสิง
หัวสิง
ปิงเยอะมาก
ปริงเหรอ
ใช่ เกาะควายร่วมสามสิบได้
อืม โอ้โห ของเราทันตอนมีตลาดน้ำเปล่า
ทันจ้ะ
ทันนะยังเด็กอยู่ใช่ไหม ตอนนั้นปีไหนปี
ห้าสี่
ห้าสี่อ๋อแล้วน้ำท่วมมาก็จบเลยเนาะ
ใช่ เคหลุดอีก
ไอ้เคสหลุดอีก
ตาหนูตีทำไมพายหัก
<laughs> แล้วก็ฝากนักท่องเที่ยวแล้วกันนะน้องก็อยู่ทั้งวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ใครมาก็มาจอดตรงตรงวัดใช่ไหม แล้วก็เดินมาหน่อยนึงนะครับผมจะเจอ ควายอยู่หน่อยนึง <laughs> ใช่ไหม
อืม
อาจจะเจอโคกควายอยู่หน่อยมีเรือจอดอยู่เยอะแล้วก็ติดต่อสอบถามได้เลยครับนี่นะครับน้องก็